มีความเคลื่อนไหวสำหรับแนวหน้าสมรภูมิรัสเซียกับยูเครน เกี่ยวกับสงครามโดรน สู้กับโดรนที่ยกระดับไปอีกขั้นหนึ่ง เมื่อหน่วยต่อต้านโดรน Shahed สังกัดกองพลเนมิซิสกองกำลังอากาศยานไร้คนขับของยูเครน รายงานว่าสามารถสกัดกั้นโดรน Shahed ของรัสเซียที่เป็นเครื่องยนต์เจ็ตได้เป็นครั้งแรก โดยใช้โดรน interceptor ซึ่งเราจะมองเห็นได้ว่าฝั่งรัสเซียนั้นมีการอัปเกรดในส่วนของโดรนโจมตีแบบ Shahed ให้เป็นเครื่องยนต์เจ็ตให้บินได้เร็วมากยิ่งขึ้น ส่วนของด้านยูเครนในการป้องกันก็ใช้เป็นแบบโดรน interceptor ในการบินพุ่งชนเป้าหมาย ซึ่งปกติแล้วโดรน Shahed ของรัสเซียที่ใช้จะเป็นโดรนกามิกาเซ่ติดหัวระเบิด ซึ่งใช้เครื่องยนต์ใบพัด ซึ่งมีความเร็วไม่สูงมากนัก แต่รุ่นใหม่ที่ใช้เป็นเครื่องยนต์เจ็ตซึ่งมีเพดานการบินที่สูงขึ้น และมีความเร็วที่เพิ่มขึ้น ซึ่งจากเดิมที่ยูเครนใช้เฮลิคอปเตอร์ ต่างๆ ในการติดปืนกลและทำการสอยโดรน Shahed แบบใบพัด ซึ่งณปัจจุบันก็มีความลำบากในการสกัดกั้นโดรนเหล่านี้อีกครั้งหนึ่ง ในเหตุการณ์ในครั้งนี้ยูเครนเลือกใช้โดรนสกัดกั้น interceptor บังคับระยะไกลออกไล่ล่าโดรน Shahed แทนการยิง missile ซึ่งกล่าวได้ว่าซึ่งเป็นอาวุธราคาถูกกับราคาถูกและคล่องตัวเหมือนกัน ในการเข้าไปสกัดกั้น และทำลายภัยคุกคามด้านอากาศ ซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ถูกสร้างขึ้นมา รับมือเฉพาะเพื่อต่อต้านกับโดรนกามิกาเซ่ของรัสเซียที่ยิงเข้ามาในแต่ละวัน และการใช้โดรนต่อสู้กับโดรนลดปัญหาเรื่องของงบประมาณในการป้องกันภัยทางอากาศหรือกระสุนปืนใหญ่และ missile ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้มันบ่งบอกว่ามันเป็นการพิสูจน์แนวคิดการใช้โดรนป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งไม่ใช่แค่ไอเดียที่วาดฝันเอาไว้ แต่มันสามารถใช้ได้จริงในสมรภูมิ 2 ก็คือเรื่องของต้นทุนในการลดกระสุนปืนใหญ่อากาศและตัวของ missile ที่มีราคาแพง 3. ชี้ชัดสงครามในอนาคตว่าโดรนไม่ใช่แค่ทำลายรถถัง หรือเครื่องบินรบที่จอดบนรันเวย์แต่สามารถสกัดกั้นอากาศยาน สำหรับข่าวต่อมากองทัพยูเครนประกาศความสำเร็จสำคัญ ยืนยันว่าได้ใช้ระบบขีปนาวุธแบบ ATACMS เข้าโจมตีเป้าหมายทางการทหารภายในดินแดนของรัสเซียได้อย่างแม่นยำ โดยกองบัญชาการทหารสูงสุดของยูเครน ระบุว่าขีปนาวุธ ATACMS ถูกนำมาใช้ยิงเป้าหมายทางการทหารเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซีย ได้หลายแห่งในครั้งนี้ แม้จะไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดตำแหน่งเป้าหมายอย่างชัดเจน แต่ก็ยืนยันว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านการทหารรัสเซีย ที่ใช้ในการสนับสนุนการรุกรานของยูเครนได้ถูกทำลายลงไป ATACMS เป็นขีปนาวุธเชิงพิสัยไกลของสหรัฐ สามารถยิงจากแท่นยิงแบบเดียวกับระบบจรวดหลายลำกล้องแบบฮามาสและมีพิสัยยิงสูงสุดถึง 300 กิโลเมตรทำให้ยูเครนสามารถโจมตีเป้าหมายสำคัญหลังแนวรบของรัสเซียได้ กองทัพยูเครนมองว่าการปฏิบัติการในครั้งนี้ แสดงถึงความสามารถในการใช้ยุทโธปกรณ์ระยะไกล และบ่อนทำลายศักยภาพของรัสเซียได้อย่างแม่นยำสำหรับการโจมตีเชิงลึก ซึ่งแอดมินก็เชื่อว่าต่อให้ ATACMS แม่นยำขนาดไหนและยูเครนใช้บ่อนทำลายกองกำลังรัสเซียขนาดไหน แต่ก็ไม่ใช่อาวุธที่จะมาเปลี่ยนเกมในสงครามในครั้งนี้ได้ เพราะเนื่องจากอาวุธมีราคาแพงและมีจำนวนน้อย ซึ่งสิ่งที่สามารถเปลี่ยนเกมในสงครามครั้งนี้ได้ก็คืออาวุธที่สามารถผลิตภายในยูเครนได้ อย่างเช่นโดรนกามิกาเซ่ โดยเฉพาะ FP5 Flamingo ที่ยูเครนต้องเน้นศักยภาพของตัวเองให้มากที่สุด ครับ และนี่ก็คือข่าวสารสาระที่เราเอามาฝากกันในวันนี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสำหรับช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ